สวัสดีครับพี่น้อง ชาว YouTube ที่รักทุกคนครับ นี่คือ มะละกอพันธุ์สีทอง สีทองครับ ถึงแม้จะสุกถึงแม้จะดิบก็พันธุ์สีทอง จาก บ้านนาทุ่งครับบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสอง หมู่สิบแปดตำบลกุดประทายอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีครับ มะละกอพันธุ์สีทองครับมีทั้งหมดอยู่สี่ต้นครับ จากบ้านของพ่อใหญ่เวิร์นสำเภานะครับ นี่ต้นที่หนึ่งครับมันเกิดก่อนเพื่อนมันก็เลยแก่ นี่ครับลูกมันครับ
เริ่มคุยกันบ่
สีทองเลยครับ
บ่บ่จัก
ลำ ก้านสีม่วง ต้นก็สีเขียวธรรมดานี่แหละแต่ลูก สีทองเหลืองอลามครับต้นที่สองครับ ตามมาครับตามมาครับ จะพาไปดูอีกสองต้นอยู่ข้างบ้าน วิ่งก่อนนะครับ นี่ครับบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสองหมู่สิบแปด
เออแล้วให้งาม
นี่ครับต้นนี้สวยจริงๆครับพี่น้อง
งามที่สุด
เออมันกำลังงามเดียว
นี่ครับสีทองทั้งต้น ลูกสีทอง
กำลังงาม
สีทองแม่สีทอง
แม่ก็สีทอง <laughs>
ตัวมาแต่อันนั้นตัว
เอามาจากไสหรอ
ดวงตัวมาเสกสุระ
มาแต่อันสุราษฎร์
สุราษฎร์ธานี โอ้มาจากสุราษฎร์ธานี
ดวงส่วนแล้วมา
มาอัด
เด็กชายอาร์ตเข้าคลิปหรือเปล่า มาเริ่มมาเริ่มมาเริ่มมาเด้อ
มาไม่อาจ
เดี๋ยวครูจะไปโพสต์ลงอินเทอร์เน็ต
ตัวนั้นบอกว่า
ต้นนี้เกิดก่อน ครับมันก็เลยหล่นไปบ้าง
ก็ได้ดอก
สีทองครับมีทั้งหมดสี่ต้นจากสุราษฎร์ธานี
ตัวนี้คนเดินอยู่
เปรี้ยวแล้วละ
คนนี้แล้วก็
ครับก็ขอขอบพระคุณคุณพ่อใหญ่มากนะครับที่เอื้อเฟื้อให้
โอ้ย
เผยแพร่มะละกอไม่รู้พันธุ์อะไรชื่อมัน พันธุ์อย่างคือ
เขาก็เอิ้นอันอิหยังสีทองสีหยังนี่
สีทองตามชื่อนะ
โอ้บักบักฮุงครับบักฮุงภาคอีสานนะครับซื้อบักฮุง บักฮุง
มันมีอยู่บัน
พันธุ์สีทอง
บันน้องคู่ก็มีจ้ะ
อ๋อครับผมครับขอบคุณครับโอกาสหน้าจะหาสิ่งที่สวยๆงามมา ให้พวกเราชาว YouTube ได้รับชมอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับขอบคุณครับ
อันนั้น